สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ รุ่งนภาบุญรินทร์ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ มาเสริมความงามค่ะ มาศัลยกรรมค่ะ วันนี้จะมาทำตาจมูกคางค่ะ เพราะว่าเป็นคนคางสั้นค่ะ แล้วก็ตาดูตาตกมากเลยค่ะ แล้วก็จมูกยังไม่พุ่งเท่าไหร่ค่ะ คาดหวังว่าตัวเองต้องสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ เพื่อไปประชันความสวยกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อจะคว้ามงกุฎมาให้ได้ค่ะ